สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ไข่มุกค่ะ Platform Channel จากบริษัท Ragnar Corporation ค่ะ วันนี้นะคะจะขออนุญาตมาแนะนำเรื่อง Ecosystem สำหรับจัดทำพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือที่เราเรียกกันว่า PDPA ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าการจัดทำตัวโครงการ PDPA นั้นต้องประกอบด้วยโซลูชันด้านไหนบ้างค่ะ โดยโซลูชันโครงการ PDPA นะคะที่ทาง Ragnar นะคะได้ดีไซน์ขึ้นมาเลย จะต้องตอบโจทย์ครบทั้ง 4 แกนค่ะ ทั้งในเรื่องของ Process People Technology เพื่อคุ้มครอง Data ของทุกๆองค์กรให้ได้มากที่สุดค่ะ โดยในส่วนของ Process นะคะ ทางเราจะประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญนะคะ หรือที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายค่ะ ทีนี้แล้วทางที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายค่ะ ปกติแล้วก็จะเข้าไปทำงานและส่งมอบเป็น document หรือ report ให้กับทางลูกค้าค่ะ ทางเราก็เลยเล็งเห็นแล้วว่าการใช้เอกสารเพียงอย่างเดียวนั้น อาจจะขาดความต่อเนื่องของการปฏิบัติตามตัวกฎหมายไป ทางเราจึง develop แพลตฟอร์มขึ้นมาค่ะ ชื่อว่า Thailand Regulatory Platform หรือขอเรียกย่อๆว่า T-Reg ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในส่วนของ Process นั้นทั้ง Consult ของเราและตัวแพลตฟอร์ม T-Reg จะเข้ามาช่วยในส่วนไหนบ้างค่ะ ถัดมาที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นส่วนของทางด้านเทคโนโลยีค่ะ เนื่องจากว่าการเก็บ log นั้นจริงๆแล้วทำตามตัว Compliance หรือที่เราคุ้นหูกันว่าพรบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วค่ะ แต่สำหรับในส่วนของ PDPA ค่ะ ก็จะมีประกาศเพิ่มเติมจากกระทรวงดิจิทัลเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2563 ด้วยนะคะ ว่าจะต้องมีวิธีการให้ตรวจสอบย้อนหลังการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลได้ ฉะนั้นแล้วการจัดเก็บ log ค่ะ เลยมีผลต่อโครงการพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยค่ะ และส่วนสุดท้ายค่ะที่จะมาปิด gap นะคะ การทำโครงการ PDPA ให้ปลอดภัย complete 100%นะคะ ก็คือพี่ๆพนักงานภายในองค์กรนั่นเองค่ะ จะต้องมีการเสริมสร้างความตระหนักรู้หรือสร้าง awareness ให้กับพี่ๆพนักงานในองค์กรนะคะ ก็เลยจะต้องมีแพลตฟอร์ม PCAP ค่ะ เป็น e-learning on cloud นะคะ เป็น animation ให้ได้เรียนอย่างง่ายๆ แล้วก็มีแบบทดสอบด้วยนะคะ จะได้วัดผลได้ว่าพนักงานท่านใดเรียนแล้วมีความเข้าใจมากน้อยเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทั้ง 3 แพลตฟอร์มเลยนะคะ ที่ทาง Ragnar ค่ะ พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์โครงการ PDPA ให้ครบทั้ง 4 แกน เพื่อ protect ส่วนสำคัญเลยก็คือ Data ขององค์กรทุกๆท่านค่ะ แต่ก่อนจะไปที่ตัว solution เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่คอนเซปต์ของ PDPA แบบย่อๆกันนิดนึงค่ะว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะย่อมาจากตัวกฎหมายเพื่อให้เป็นภาพที่เข้าใจง่ายๆค่ะ เรามาดูที่ตัวละครกันก่อนนะคะ ตัวละครแรกที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือ Data Subject หรือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลจริงๆแล้วก็คือถือว่าเป็นพวกเรานั่นเองนะคะ เพราะพวกเราก็ถือว่าเป็น Data Subject ค่ะ ตัวละครถัดมานะคะก็คือองค์กรที่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลนะคะก็อาจจะเป็นองค์กรของพี่ๆทุกท่านที่มีข้อมูลของทางลูกค้าอยู่ โดยตรงนี้ค่ะจะขอเรียกว่า Data Controller ค่ะ อีกตัวละครถัดมานะคะ เมื่อทางองค์กรของเรานะคะ อาจจะรวบรวมข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นพนักงานของเราหรือเป็นลูกค้าของเราค่ะ อาจจะส่งไปให้องค์กรภายนอก เพื่อประมวลผลข้อมูลในการวิเคราะห์ต่างๆนะคะ ตรงนี้จะขอเรียกองค์กรบุคคลภายนอกที่รับข้อมูลส่วนบุคคลจากทางองค์กรแล้วว่า Data Processor ค่ะ ถัดมาค่ะ ตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือหน่วยงานภาครัฐค่ะ หรือที่เรียกว่าคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 4 ตัวละครหลักเลยนะคะ ที่จะต้องมีการทำงานร่วมกันสำหรับพรบฉบับนี้ค่ะ ทีนี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมแรกเลยค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เมื่อลูกค้าหรือท่านใดก็ตามเนี่ยที่จะส่งข้อมูลส่วนบุคคลของท่านให้กับองค์กรหนึ่งหรือองค์กรของเราขอเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเขาค่ะ ต้องมีการทำนโยบายนะคะ ประกาศให้ชัดเจนค่ะ หรือในตัวกฎหมายฉบับนี้จะเรียกว่า privacy notice นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นส่วนที่ทางองค์กรเนี่ยจะต้องจัดทำขึ้นมาและระบุรายละเอียดให้ชัดเจนค่ะว่าทางเราจะจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเขาเพื่อการใดนะคะ เพื่อวัตถุประสงค์ใด เก็บอะไรไว้บ้าง และเก็บไว้นานเท่าไหร่และทำลายอย่างไรค่ะ ถัดมาค่ะ เมื่อทางเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือ Data Subject นะคะ ได้อ่านนโยบายฉบับนี้แล้ว ก็ต้องมีการยืนยันด้วยนะคะว่ายินยอมให้เราเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเขา เอาไปให้เราใช้ตามวัตถุประสงค์ที่แจ้งไปค่ะ ตรงนี้แหละค่ะจะเรียกว่าตัว consent ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากๆเลยสำหรับพรบฉบับนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ เนื่องจากพรบฉบับนี้เน้นสิทธิของเจ้าของข้อมูลเป็นหลักนะคะ ฉะนั้นเมื่อเจ้าของข้อมูลเนี่ยยินยอมให้เราจัดเก็บข้อมูลหรือให้ consent กับเราแล้วค่ะ ก็จะต้องมีการ data subject request เพิ่มเข้ามาค่ะว่าทาง data subject เขาอาจจะ request เข้ามาขอเปลี่ยนแปลงข้อมูล หรือขอให้องค์กรของเราลบข้อมูลอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับพรบฉบับนี้เลยค่ะ ถัดมาค่ะเมื่อองค์กรทราบแล้วนะคะ ว่าจะต้องมีกิจกรรมอะไรระหว่างทางองค์กรกับ Data Subject บ้างนะคะ ทางองค์กรจะแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาค่ะ หรือแต่งตั้งผู้คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลภายในองค์กรขึ้นมา เพื่ออนุมัติและตรวจสอบกิจกรรมต่างๆ ที่มีการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลภายในองค์กรค่ะ ซึ่งท่านนี้นะคะ ในภาษากฎหมายหรือว่าที่เรานิยมเรียกกันเนี่ยจะเรียกว่าตำแหน่ง DPO นั่นเองค่ะ ทาง DPO เนี่ยนะคะเขาก็จะคัดสรรคณะทำงานโครงการ PDPA มา ซึ่งหลักๆแล้วค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยแผนกต่างๆค่ะ ที่มีการใช้และเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ HR พี่ๆ Marketing นะคะ หรือว่าพี่ๆฝ่าย IT เป็นต้นค่ะ จากนั้นนะคะทั้ง DPO และคณะทำงานค่ะ ก็จะต้องมารวมตัวกัน เพื่อทำผังการไหลเวียนข้อมูลภายในองค์กรค่ะ หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่าตัว ROP นั่นเองค่ะ ซึ่งแต่เดิมทีนะคะ ROP เนี่ยก็จะมีการเข้าไปตรวจสอบข้อมูลและจัดทำออกมาผ่านกระบวนการไม่ว่าจะเป็น Excel หรือไฟล์ Document ต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเราจะใช้แพลตฟอร์มตัว T-Rex ของเราเข้ามาช่วยให้งานตรงนี้เป็นไปได้ง่ายขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะ ทางองค์กรเนี่ยก็จะต้องมีการทำ Secure Data ด้วยนะคะว่าข้อมูลเนี่ยที่เก็บอยู่นั้นปลอดภัยหรือยัง และจะต้องรักษาความปลอดภัยด้วยวิธีไหนเป็นการ implement solution data protection เพิ่มเข้ามาอีกทีหนึ่งค่ะมาดูในส่วนของกิจกรรมระหว่าง controller กับตัว data processor กันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องมีการทำเอกสารสำคัญมา 1 อย่างค่ะ เราจะเรียกว่า processing agreement ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาเราไปว่าจ้างหรือว่าส่งข้อมูลของเราไปให้บุคคลภายนอกนะเราก็จะมี สัญญา agreement หรือว่าตัว NDA กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะพรบฉบับนี้ก็ให้เพิ่มสัญญาขึ้นมาฉบับหนึ่งเรียกว่า processing agreement ค่ะ ซึ่งจะระบุรายละเอียดเลยว่าวัตถุประสงค์ที่เราส่งข้อมูลให้กับ data processor นั้นเพื่อวัตถุประสงค์ใดนะคะ แล้ว data processor เนี้ยมีสิทธิ์เอาข้อมูลของเราเนี่ยไปทำอะไรได้บ้างระยะเวลานานเท่าไหร่ค่ะ ตรงนี้ต้องชัดเจนมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะตัว data processor เองเนี่ยเขาก็จะต้องมีการทำ secure data เหมือนกันนะคะ เพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมีความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดข้อมูลรั่วไหลจากฝั่ง data processor นะคะ data processor เนี่ยจะต้องรีบแจ้งนะคะ ผ่านเอกสารที่เราเรียกว่า data breach notice นะคะกลับมาให้ทาง controller ทราบค่ะ และ controller เนี่ยนะคะก็จะต้องมีการให้ทาง DPO เนี่ยแหละค่ะรับทราบข้อมูลส่วนนี้ และแจ้งกลับไปที่หน่วยงานรัฐ หรือคณะคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคลทราบภายใน 72 ชั่วโมงเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วกระบวนการตรงนี้แหละค่ะ เราจะมีตัวแพลตฟอร์ม T-Rex เข้ามาช่วยในการออกเอกสารนะคะ แล้วก็set up การทำงานให้เป็นไปตามขั้นตอนตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ โดยอันนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ทาง PDPA กำหนดนะคะ ว่าจะต้องมีกิจกรรมอะไรบ้าง ทางเราก็สรุปมาให้มี 9 ข้อดังนี้เลยค่ะ โดยการให้บริการของทางเราค่ะ ก็จะครอบคลุมทั้งหมดตามที่list มาในสไลด์เลยค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวทาง Ragnar นะคะ จะขอนำเสนอในส่วนของวิธีการ implement นะคะ solution methodology 2.0 ค่ะทำไมถึงเป็น 2.0 นะคะ ต้องขออนุญาตเกริ่นนิดนึงค่ะว่าก่อนหน้าที่จะเป็นเวอร์ชัน2.0 นะคะ ทางเราก็เคยให้บริการในส่วนของการ compile กฎหมายต่างๆ มาก่อนด้วยวิธี 1.0 เนี่ยแหละค่ะ แต่ 1.0 นะคะก็ใช้ระยะเวลานานนะคะ แล้วก็จริงๆ แล้วตัว consult เองนะคะ ก็ต้องลงไปทำเองนะคะ แล้วก็กว่าจะส่งงานให้ลูกค้าได้กว่าจะติดตามผลเนี่ยค่อนข้างยากเลยทีเดียวค่ะ เราก็เลยทำ solution ใหม่ขึ้นมาค่ะ ก็คือ methodology 2.0 นั่นเองค่ะ โดยจะขออนุญาตแนะนำวิธีการ implement ตัวนี้ให้ฟังในวันนี้กันค่ะ โดยวิธีการ methodology 2.0 ของทางเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 4 ส่วนสำคัญค่ะ ส่วนแรกจะเป็นในส่วนของ preparation นะคะ ซึ่ง preparation ค่ะก็คือทางเราเนี่ยนะคะ หรือทางที่ปรึกษาทางกฎหมายของเรา ก็จะเข้าไป set up คณะทำงานกับทางองค์กรของลูกค้าค่ะ โดยจะไปแต่งตั้งเป็น DPO ให้นะคะว่าท่านไหนนะคะเหมาะสมกับการรับตำแหน่ง DPO หรือว่าท่าน DPO ขององค์กรนั้นๆเนี่ยจะต้องมีบทบาทรับผิดชอบหน้าที่อะไรบ้างค่ะ และคณะทำงานที่ควรมีส่วนร่วมในโครงการนี้นะคะ ควรจะเป็นท่านใดบ้างค่ะ จากนั้นก็จะมีการ training นะคะคณะทำงานด้วย โดยเป็นการ training แบบ e-learning นะคะ สามารถเข้าใจได้ง่าย แล้วก็มีแบบทดสอบค่ะ เพื่อที่ทั้งองค์กรแล้วก็คณะที่ปรึกษาเนี่ยจะได้เข้าใจขั้นตอนการทำงานไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 เลยค่ะ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ แต่ทางเราก็ทำให้รวดเร็วขึ้นค่ะ ขออนุญาตเรียกว่า data collection นะคะ ซึ่งในส่วนของ data collection นะคะก็จะเป็นการทำงานระหว่างคณะทำงานนะคะ แล้วก็ทางทีมที่ปรึกษาของทาง Ragnar ค่ะ ก็จะเริ่มในการเข้าไป interview นะคะ เก็บข้อมูลว่าทางองค์กรนี่มีข้อมูลส่วนบุคคลอะไรบ้างค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะมีการ site survey ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการ cross check ข้อมูลค่ะให้ตรงกันค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลมาครบถ้วนแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดทำตัว Record of Processor หรือที่เรียกว่าเจ้า ROP นั่นเองค่ะ ซึ่งตัว ROP เนี่ยแหละค่ะจะทำให้เราแบ่งแยกบทบาทได้นะคะว่าเราอยู่ในบทบาท controller หรือเปล่า หรือว่าอยู่ในบทบาทของ processor ด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าเราต้องทำเอกสารอะไรบ้างค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเรา list ROP มาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องรู้แล้วว่าเราเนี่ยจะต้องมี consent วัตถุประสงค์ใดบ้างค่ะ ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายจากทาง Ragnar เนี่ยนะคะก็จะคอยให้คำแนะนำกับองค์กรของทางทุกๆท่านเลยค่ะ ว่า consent เนี่ยควรมีกี่ฉบับมีฉบับใดบ้างค่ะ ถัดมาที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาเก็บด้วยนะคะ ว่าทั้งองค์กรเนี่ยเก็บข้อมูลส่วนบุคคลไว้ที่ไหนบ้าง หรือเรียกว่าในส่วนของ Asset Inventory นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะได้จัดเก็บได้ว่าใครเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลขององค์กรบ้างในช่วงเวลานั้นๆค่ะ อันนี้แหละค่ะก็จะเป็นการ implement ช่วงที่ 2 หรือขออนุญาตเรียกว่า data collection ค่ะ ถัดมานะคะในช่วงที่ 3 ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะเราจะเอาแพลตฟอร์มของเราก็คือเจ้าตัว T-Reg หรือ Thailand Regulatory Platform เนี่ยเข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่าการออกเอกสารตามกฎหมายอะค่ะ จะมีtemplate ที่สำคัญมากๆเลย ที่จะต้องสอดคล้องไปกับตัวกฎหมายนะคะ ประกอบไปด้วยการออกเอกสารที่สำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็น privacy notice นะคะ privacy no policy ค่ะ หรือว่าจะเป็นตัว data processing agreement ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะทางเราก็จะมีtemplate อยู่แล้วนะคะ ในตัวแพลตฟอร์ม T-Reg ค่ะทำให้การออกเอกสารเนี่ยเป็นไปได้ง่าย แล้วก็ตรวจสอบได้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะก็จะมีการทำ consent form หรือว่า consent management ต่างๆเนี่ยผ่านทางตัว T-Reg ได้เลยนะคะทำให้ทางคณะทำงานของทางองค์กรเนี่ยสามารถจัดการดูแลตัว consent ต่างๆ ที่ลูกค้าเนี่ยให้การยินยอมของเรามาได้ง่ายขึ้นค่ะ และการทำ data subject right flow and form ด้วยนะคะ และสุดท้ายเลยค่ะ มีเอกสาร data breach notice ด้วยนะคะ เรียกได้ว่า template เอกสารเนี่ยพร้อมให้ใช้งานทันทีเลยนะคะ เมื่อมีการ feed ข้อมูลจาก Data Collection เข้าไปที่ตัว T-Reg ค่ะ และสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ Audit and Review นะคะ เราจะได้ทราบว่าโปรเจกต์ของเราเนี่ย complete 100%หรือยังค่ะ โดยจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนที่สำคัญนะคะ ส่วนแรกก็คือส่วนของ awareness ค่ะ ส่วนนี้แหละค่ะเราจะใช้แพลตฟอร์ม PCAP นะคะ เป็นตัว e-learning ออนไลน์ค่ะ เข้ามาช่วยส่งมอบให้กับพี่ๆทุกท่านค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการประเมิน Gap Analysis ขององค์กรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายนะคะ แล้วก็ตัวแพลตฟอร์ม T-Reg ที่ออก report ตัว Gap Analysis มาให้ค่ะ และท้ายที่สุดนะคะก็คือการทำ Audit Asset Tracking ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะเราก็จะมีการเก็บ Audit Log Asset Log นะคะ จากไม่ว่าจะเป็น Server Application หรืออุปกรณ์ที่มี Personal Data อยู่ภายในค่ะ เพื่อเราจะได้สามารถ Visualize ได้นะคะ ว่ามี User คนไหนเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลขององค์กรบ้าง และการที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาทำ activity ใดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการ implement 4 ส่วนที่สำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้โครงการ PDPA เนี่ยเสร็จจบครบอย่างรวดเร็วภายใน 90 วันเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือองค์ประกอบทั้งหมดของการ implement solution PDPA จากทาง Ragnar Corporation ค่ะ โดยเราก็แบ่งออกมาง่ายๆอยู่ที่ 7 task งานนะคะ อันนี้ก็จะสรุปให้จากหน้าขั้นตอน implement เมื่อสักครู่อีกทีนึงค่ะ โดยตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 7 นะคะ ตัวทั้ง 3 แพลตฟอร์มของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็น T-Rex iLog หรือ PCAP นะคะ ก็สามารถส่งมอบทั้ง 100% complete ทั้งหมดเลยค่ะ โดยสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับตัว PDPA เนี่ย ก็จะเป็น task งานที่ 1 นะคะ task งานที่ 3 4 5 และ 7 ค่ะ ตรงนี้ก็จะล้อออกมาตามตัวบทกฎหมายเลยนะคะ ส่วน task งานที่ 2 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง awareness ในองค์กรโดยแพลตฟอร์ม PCAP ค่ะ และ task งานที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นการดูพวก tracking ต่างๆ ของ activity user ภายในองค์กรค่ะ ก็จะเป็น iLog เนี่ยแหละค่ะ เข้ามาช่วยเก็บและมอนิเตอร์ตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าทั้ง 3 แพลตฟอร์มค่ะ ก็จะมาช่วยทำให้โครงการ PDPA เนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายๆเลยค่ะสำหรับรายละเอียดเชิงลึกนะคะของทั้ง 3 แพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ของตัว T-Rex นะคะ การทำงานของตัว iLog ค่ะ และสิ่งที่แพลตฟอร์ม PCAP ส่งมอบให้นะคะ แต่ละแพลตฟอร์มมีการทำงานอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ไข่มุกขออธิบายข้อมูลทั้งหมดนะคะ ในคลิปถัดไปอีกทีนึงค่ะ เราจะได้มาลงรายละเอียดกันค่ะ